เอาใหม่เอาใหม่
หาให้รอกว่าไอ้
สบายดีพี่น้อง
รอแล้ว อย่า รอแล้ว อีค่ะ ยังกันเอ้ยสอง
โอ้ยเราได้เมียแล้ว
ฮะ
เราได้เมียแล้ว
อ่ะเนี่ย
เนาะเดาไปแล้ว
โอ้
ค่อยใส่เขาทำนี่ดอกเขา
เขา ทำได้แต่นี่ ว่าไงทำเขาคู่เวียงเนาะ
อืมว่าไงฉันเขาไอ้ที่ยัง
บ่าวติดเตียงเออติด
เฮ้ยพากันเสียผู้บ่าว
สิบเก้าเฮ้ยอยากเถื่อบอกเข้าอยากเถื่อไอ้สิบเก้าเฮ้ย
ใช่
ใช่
ไอ้ไอ้อันนั้นเราขอเฮ้ยไอ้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 อัน
ข่าว
พากันมัดพักพี่น้องไว้ทางนี้นะว่าพื้นผู้บ่าว
สูงๆเด่น เราสิบเก้าปี กูแบบ
บ่เป็นซาวไปเลยบอก
อีจ้าเดี๋ยวที่ไอ้มึงเรียนละว่าไอ้อันนี้เจ้าสิบเก้าปี
กูได้เฟซสองคน
อืม
แต่ว่าแอป
น่ะ ป๊าดตัวอ่อยนะได้เฟซ
ไว้คลิป
ได้หลาย
ผู้บ่าวแต่สองหก
ไปเนี่ย
ในใจอยากได้สามเขาอ่ะ
อ่ะเราหนังในรถนะมึงบ่เห็นอ่ะ
ในใจอยากได้สามตอนนี้ได้แต่สอง
ถามเลยเนาะไอ้ตัวเตี้ยๆอันจะกระถามนะบ่
คนหล่อนะเราสามคน
จัก
เรานั่งอยู่รถนะกันคนหนึ่ง
ใส่
เรา
อุ้ยขี่วิโก้มาใส่อุ้ย
ทะลุรถลุ
น่ะ
อุ้ย
รอทะลุรถ
เห็นบ่
เหรอทะลุกระจกรถ
รอทะลุรถ
เห็นบ่
เห็นเห็น
มันจะขับรถ
รอทะลุรถ
แอมแอม
น่ะหล่อบ่
แอมแอมแอมใครคิดใครคิด
สามคนใด
สนใจ
สี่คน
รอทะลุรถ
หาคนทั้งอัน
ใหญ่แล้วนี่
เน็ต
อืม อืม
สี่คนทั้งอันอีตา
ยาใส่ แย่งกันกิน
เน็ต
อือกูเอา
สี่คนทั้งผู้บ่าวมึง
เอาแต่มึงเอา อืม
สี่คนทั้งผู้บ่าวมึง
แล้วอ่ะ สองคนมาเฮ็ด
ดอกว่ะ
ไอ้อันนี้แมวอันละไอ้อันละไอ้อันนี้ก็น้องเขาหนังสอง
เอา
อุ้ยเห็นคนในรถนั่นแล้วนั่งอยู่
เอามึงไงกูเห็นได้กูนั่งหมัดพักอยู่
เออ
จ่ายแล้ว
รอโม
มึงกูใส่เสื้อคลุมกูเอามามึงกูแต่งตัวดีๆเห็นมึงใส่มา
กูอยากคุยอีเนี่ยมันแต่งตัวในรถ
กูนั่งมัดพักเสื้อคลุมอีก กูเอามา
เป็นว่าซื้อมาใส่เองจะว่าบ่แพงปานนั้น
ก็คือ สิฮู้บ่ว่ามันสิมีไผมานะ มื้อนี้เหม่อแล้วมื้อนี้ใส่เสื้อคลุมเหม่อแล้วเป็นบ้า
ใส่อันหยัง
ร้อนเยอะ
ฮะ
ใส่อันไหน
ซื้อมาใส่เองจะว่าบ่แพงแม่น
ตัวไหน หอยร้อยหนึ่ง
จะซื้ออันใด
อ่ะ
แล้วก็จะเอาคือแพงแท้
ว้ายว่าออกมาแต่บริษัทเนาะ
ฮะ
ว่าอันปักอันไหน
อืม
โอ้ก็ร้อยหนึ่ง
ลอกกระดานมัน
ห้อยกระด้านมันก็แต่เมื่อวานพามันก็ยังพันบาท
เอาเรามาใส่นะ
เออก็พันบาทก็มาใส่
อืม ฮะ
แล้วมาใส่ให้พันบาทก็บาท
เอาละ
ของเฮาเด้มันตาย เปลี่ยนอีกแล้ว
คือโมเกนกับคนเข้ามา
มันตายตะกี้อีพ่อแล้วบ่เปลี่ยน
เออเปลี่ยนมื้อใดก็บอกพอวันทาเราก็ว่าพันน่ะ เออพวกมันมากก็เลยเปลี่ยนนำเขาซะ
พันหนึ่งคือกันบ่
เพื่อบ่ฮอดพันครับ
หกแสน บ่ทัน เกือบพัน อีกสาวสามสิบพันกับห้าพัน
เออเอามาซื้อมาใส่เองยังมาแพงกันก็
อันนั้นซื้อมาใจเองมันก็ สี่ห้าแสนแหละ ธรรมดา คือเก่ามัน คือตัวเขาบริการมาเขาเจ้ามาขายต่อ
สองสิบสี่ สิบสี่มา
มันเป็นผู้บ่าวเพื่อน
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
วายุ
โอ้ยซุมผู้สาวก็เห็นผู้บ่าวกิ๊กกันว่าซั่น
วายุไผมาไผมาหาเพื่อน
อันนี้ได้สาเขาแต่งมาหา
อ้าวยังแต่ละมาแล้ว
วายุไผมาไผมาเพื่อน เจ้าหยางมาสบายดีมาตั้งแต่ทางเขาทางอันหัวหัวแต่ยังหัวอีตาอีตา
อืม
อ้อย อ้อย
บายดี
ยังมา
แล้ว
อย่างสบายดีมาตั้งแต่หัว ออกมาตั้งนั่งอยู่หัวดิ
ว่าอ้ายนั่นแหละสบายดีอยู่ตั้งแต่พักตู้
พวกพนักงานเขาเขาก็ไม่ว่า
อีตา
นี่
ไม่จา
จะตี
ไป
แล้วว่า
อันนั้นนี่
ตู้นั้น
เนี่ยมัน
บอกอีตาจะตีอันนั้นสบายดีมาตั้งแต่หัวแต่อยาก
เขาทักทาย
ช่วยขนาดนั้นนะวันที่สิบสองน่ะเคลียร์เอาโลดเด้อ ห้ามให้ เราเมื่อหาเมียเราเอาโลดคนหนึ่ง
อุ้ย
โอ้เสียมาหากินเปลืองหยังนะ
เมียบอกเอาเลย
อ้าวอ้อยผัดวิ่ง ให้อ้อยเคลียร์เอาคนเห็นหน้าวิ่ง
อ้อยเอานะแม่เราดุได้หุ่นจะเตียน เราดุ
ดูเอาลง ผู้ผู้อัน
มาดูทงยางหน่อยนี่
มึงผู้อยากได้รู้เวียกรู้งานน่ะ
นี่ทงยาง
ดุอยากเลือกคนหล่อ
คุณทงยาง
เขาเลือกมันบ่ บ่จัก ก็บ่เลือกคนดุบ่เลือกคนหล่อ
อ้าวอยากหัวเด้
เป็นอย่าง
ที่แรกเราก็ที่แรกอีตานะบอกให้อันไปเอาไปขอเพชรเฮาให้
อะ
เลยมานี่เอาเราเอาเราเราเอาอะไรเลยเขาว่า ยัง เพชรอ่ะเด้บ่เอาบ่เราว่า
ไปจมไปจมผักหอมมาไปสิเทิงไป
ยัง
สิเรียกให้มันแล้วนะ
ยังแล้วกูว่าเอาก็เอาแล้วเราก็เอาให้กู
ผักหอมผักหอม ไปไปไป
กูอยากรู้ดิ ยังก็ลืมพัง
น่ะเพิ่นพังแล้วว่าแต่ว่าแต่ขึ้นผู้บ่าวได้นั่นแหละ
น่ากลัวและอีนี่
ยังก็
แล้วก็จมกับซาผักหอมลงมาไว้สิเลี้ยงเพิ่น
ป้าสามก็สามเอาส่ง
อ๋อ
สามทำไมมันสาม
บ่
ที่ปากอีหยังมันผลิตออกมาบ่
วันนี้วันยังก็แบบ
วัน มายังลูกมายัง โอ้ยหน่อยพวกบ่จักผักบัวนี่เนาะ
อะ
ยาหน่อยพวกบ่จักลกผักบัว
น้อย มันน้อยก็ไปลงไม้เท่านั้นแหละ
ใช้บรรณพวกนี่ก็ เดี๋ยวไปส่งน้าพวกเอามาจากมาแต่งมาเล่าวะ มันบ่พอก็มาลกเอาใหม่เนาะ อืม เออ อืม
จังแหละมันหยังเด้
เป็นยังเลยลูกเอ้ย
ยังเป็นยัง
น้อยนิดเอ้ยอยู่เฮือนมันในครัวบักครัวครัวบักพริกไว้เด้อเด้อ
อ่ะบ่ได้ปลูกแต้งบ่เถอะ
โอ้โห
เออ เนาะ สองสามมาแรกจะครัวใส่ อืม นี่แหละ
อย่าง อย่าง อย่างเป็นบ้า เป็นบ้าอย่างเงี้ยนะ เขาทำบ้าตายเลย
เรียบร้อยเลยพี่น้องจัดแล้วเตรียมถ่าแต่สิไปบ้าน สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องก่อนอื่นนุชก็ขอขอบคุณขอบคุณลูกหลายๆเด้อที่ support ซื้อผักหอมเนาะกับอ่าหมักพริกหมักถั่วซอยแม่ หอมบัวหอมป้อมหอมเสริมแม่ก็จัดส่งให้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆเด้อให้ได้บุญหลายๆเด้อลูกเด้อ บุญคำนำสู่ สั่งลูกปุ๊กขึ้นเด้อคิดหยังทำหยังหาเงินหาคำเหตุกิจการงานหยังก็ขอให้ละให้ลื่นเด้อให้ขึ้นให้เกินให้หุ่งให้เฮือง เล่งเฮงรวยๆกว่าเก่าเด้อ สบายดีพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบาย